น้ำมันมะกอกเนี่ยทางร้านเราจะเป็นตัวเนี้ยที่ใช้นะคะเพราะปกติเนี่ยตัวเนี้ยเราจะใช้เป็น
นะ
standard อยู่แล้ว โอ้ยสั่งมาจากขั้วโลกเหนือหรือเปล่าไม่หรอกค่ะก็สั่งมาจากโรงน้ำแข็งบ้านเรานี่แหละเพียงแต่วันนั้นน่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าราคาอาหารเท่าไหร่ตอนน้องเอาไปจัดเสิร์ฟคุณทำไมไม่ท้วงติงน้อง
ถึงว่าในในหม้อหนึ่งเนี่ยเราราคานี่เลยใช่ไหมครับหม้อเดียวเนี่ยนะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะคือเขาจะ fix มาเขาจะบอกว่าขอห้าพันนะอย่างนี้เนาะแล้วเขาก็จะกำหนดสเปคมา
อ๋อแต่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 สรุปแล้วได้กี่หม้อได้หม้อเดียวไหมครับ
ก็หม้อเดียวค่ะเพราะว่าใช่ใช่แล้วแต่แต่ลูกค้าเนี่ยอ่าตัวเนี้ยอาจจะเป็นประเด็นอยู่เนี่ยบิวจะเรียนนำเรียนว่า
อ๋อแต่ราคานี้เลยไหม อ่า
ลูกค้า request สเปคของมาต้องเป็นของดีนะของเกรดดีนะ
อ่า อ๋อ
ทางเราก็ทำตามความต้องการของลูกค้าแต่ถามว่าทางร้านเราเนี่ยใช้เกรดนี้ทุกคนไหมก็ไม่นะคะเพราะราคาบางทีอาหารตามสั่งเราถ้าไปดูแล้วก็ไม่ได้แพงเลยเจ็ดสิบแปดสิบอยู่ในราคาเนี้ย
อ๋อ แต่เรายืนยันไม่ได้ไม่ได้ผิดพลาดใช่ไหมครับก็คือราคาห้าพันจริง
ไม่ไม่ไม่ ห้าพันจริงค่ะถูกต้องตามบิล
อ๋อในหม้อเดียวเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
กระเพาะปลาตอนนี้โลเท่าไหร่เจบิว
กระเพาะปลาบิวซื้อมาวันนั้นโลละพันแปดซื้อมาโลกว่าด้วยสองพันเกรดดีค่ะ
พรีเมียมเลยหรือเปล่าเกรดพรีเมียมไหม
อ๋อ
ใช่
อันนี้คือเป็นราคาพิเศษ
ใช่
ครับแล้วน้ำมันมะกอกพอบอกได้ไหมเกรดขนาดไหนครับน้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกเนี่ยทางร้านเราจะเป็นตัวเนี้ยที่ใช้นะคะ
นะขอดูหน่อยนะ
เพราะปกติเนี่ยตัวเนี้ยเราจะใช้เป็น standard อยู่แล้วเขาไปใส่ผสมในเส้นสปาเกตตี้อะค่ะ
อ๋อ
อ่าอันนี้เดี๋ยวหาว่าเรา
ของไทยหรือของต่างประเทศเจ๊
อ่าตัวนี้นำเข้าค่ะ
นำเข้านะ
แต่ว่าจะจะนำเรียนแจ้งแบบนี้ สินค้าทุกอย่างอ่ะส่วนมากอ่ะเราจะซื้อมาจากแหล่งวัตถุดิบสองที่
อืม
คือหนึ่งแมคโครทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่ายักษ์ใหญ่อย่างแมคโครเนี่ยคือสินค้าต้องมีคุณภาพแน่นอนไม่มีคุณภาพขายที่แมคโครไม่ได้นะคะ สองคือเนื้อที่เราใช้เนี่ยสั่งมาจากโคขุนพลยังคำคือพลยังคำเนี่ยชื่อเสียงระดับประเทศอยู่แล้ว ค่ะอันนี้คือให้ให้ คลายข้อสงสัยปมที่บอกว่าโอ้ยสั่งมาจากขั้วโลกเหนือหรือเปล่าไม่หรอกค่ะก็สั่งมาจากโรงน้ำแข็งบ้านเรานี่แหละเพียงแต่วันนั้นน่ะลูกค้านำเบียร์สดมาหนึ่งถังก็ใหญ่นะคะ แล้วทางอ่าเจ้าภาพเนี่ยเขาไม่ได้เอาน้ำแข็งมาด้วย
อ่า
อ่าทางเบียร์สดเนี่ยมันต้องใช้น้ำแข็งแช่
อืม
อ่าผู้จัดการก็ตามมาตรฐานของร้านเราเขาก็คือตักน้ำแข็งเป็นถังเนี่ยไปแช่แล้วนับจำนวนเอา อ่าตัวนี้คือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถังเนี่ยรวมแช่เบียร์สดตัวนี้ค่ะแล้วก็ระหว่างที่เขาสั่งทานด้วยมันก็จะรวมในหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถังตัวนี้ แต่ส่วนน้ำแข็งค่าน้ำแข็งพันหนึ่งเนี่ยก็คือมันจะมีส่วนต่างที่เป็นเบียร์ขวดอะค่ะ อ่ะด้วยพูดเหมือนเดิมด้วยการที่เราคำนึงถึงคุณภาพของสินค้าเราเอาขวด อะไรสักอย่างหนึ่งไปแช่ลงในถังน้ำแข็งแน่นอนว่าเศษฉลากเศษอะไรมันต้องลงถังอยู่แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะนำตัวนั้นมาทานได้แล้วคือถ้ายกออกปุ๊บ
อืม
ก็ต้องทิ้งเทเทถังทิ้งทันทีพี่นึกออกไหมคะ
อืมอืม
อ่าตัวนั้นเนี่ยอ่าน้องเลยคิดว่า อ่ะมันประมาณนี้แหละถ้าตักก็มันอาจจะเกินพันด้วยแช่เบียร์เนี่ยอ่ะน้องก็เลยคิดไป หนึ่งพัน บาทเนี่ยค่ะตัวนี้เป็นเป็นปมแต่ถ้าถามว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถังที่คุณสั่งไปเนี่ยน้ำแข็งอะค่ะไม่ว่าจะอากาศไหนมันก็ละลายค่ะแล้วน้องเนี่ย entertain ห้าคนห้าคนตักไปชุดแรกก็ห้าถังละอ้าวแน่นอนมันไม่ใช่รอบเดียวอยู่แล้วคุณเข้าร้านมาเนี่ยภาพกล้องวงจรปิดวิวชัดเจนมากคุณแจ้งสื่อบอกว่าคุณมานั่งทานกับเราสี่ชั่วโมงแต่จริงๆเนี่ยคุณเข้ามาตั้งแต่ห้าโมงกว่าหกโมงออกจากร้านหกทุ่มแล้วก็มีกระแสกลับมาถามบิวอีกก็คือเขาก็ถามว่ามาดิวค่าอาหารกับเราตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้วค่ะท่านคุณรู้อยู่แล้วว่าราคาอาหารเท่าไหร่ตอนน้องเอาไปจัดเสิร์ฟคุณทำไมไม่ท้วงติงน้องเอ๊ะน้องพี่สั่งไป สองพัน ทำไมมันน้อยจังทำไมคุณไม่ท้วงติงน้องคุณดูบิลอยู่แล้วคุณจบคุณปาร์ตี้จบเนี่ยน้องเอาบิลไปยื่นคุณเห็นบิลอยู่แล้วคุณดูราคาอยู่แล้วคุณบอกว่าวันลงครึ่งเดี๋ยวมาเคลียร์นะทำไมตอนเสิร์ฟอะตอนคุณยังไม่ดื่มอะคุณมีสติครบอะคุณทำไมไม่ติงน้องว่าเอ๊ะมันน้อยเกินไปแต่ทำไมพอคุณทานหมดหรือทานไปแล้วค่อยเอารูปมาลงอย่างนี้คือเราเราเราก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันอันเนี้ยคือที่พูดเนี่ยไม่ได้ปักปำนะคะคืออยากอยากรู้ข้อเท็จจริงบิวเองก็อยากรู้เหมือนกัน
แล้วเราจะบอกอะไรกับคู่กรณีครับวันนี้ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะแค่อยากชี้แจงให้ฟังว่ารายละเอียดมันเป็นแบบนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าราคาตัวไหนที่มันเกินไปอะไรเราก็พร้อมที่จะปรับลดใช่ไหมครับ
วันนั้นก็พูดพูดต่อหน้าลูกน้องพูดต่อหน้าหลายๆท่านเนี่ยวันนั้นก็นั่งอยู่ด้วยกันว่าถ้าลูกเนี่ยเนี่ยผู้จัดการค่ะผู้จัดการร้านก็บอกน้องว่าทีมถ้าลูกค้าไม่พอใจหรือไม่ประทับใจสิ่งที่เราให้ไปส่วนที่เหลือไม่ต้องเก็บเงินลูกค้านะ
อ่าอ่าครับครับครับ อ๋อครับแต่ถ้าลูกค้ายินดีที่จะจ่ายในส่วนที่ตามความเป็นจริงอะไรก็ไม่ว่าเขาเนาะ
ใช่ ทางนั้นก็เราทางเราก็ยินดี
อ๋อแล้วอันนี้ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าต้องการที่จะให้เราขอโทษอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็ยินดีไหมครับ
ก็ขอโทษในส่วนที่ทำให้ลูกค้าไม่พอใจ
อ๋อครับ
คือทางเราก็น้อมรับอยู่แล้วลูกค้าทุกท่านก็คือสำคัญกับเราอยู่แล้วเพราะถ้าไม่มีลูกค้าบุญญลินก็อยู่ไม่ได้
โอเค อ๋อ ครับผมอืม
ใช่ไหมคะค่ามัดจำมาหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะถ้าที่สุดแล้วบอกบอกกับผู้จัดการว่าถ้าลูกค้าไม่พอใจในการบริการของเราอาหารของเราเครื่องดื่มของเราส่วนที่เหลือไม่ต้องเก็บเงินกับลูกค้าเลย
อืมครับ
อ่า อันนี้คือสิ่งที่บิวพูดไปกับเจ้าของวันเกิดที่มาดิวกับบิวอ่ะชื่อพี่โออะค่ะแล้วก็พูดแจ้งไปทางผู้จัดการร้านบิวเรียบร้อยแล้วแต่ด้วยความที่เขาสื่อสารไม่ตรงกันไม่เข้าใจตรงกันอะไรบิวไม่รู้แต่เนี่ยยังยืนยันคำเดิมใช่ค่ะไม่มีผู้ประกอบการคนไหนหรือนักธุรกิจคนไหนที่จะอ่าทำธุรกิจครั้งเดียวแล้วเลิกใช่ไหมคะพี่นักข่าวก็น่าจะรู้ดีเนาะเราต้องการให้ลูกค้ากลับมาร้านเราอีกมาทานร้านเราแล้วมีความสุขแล้วก็ประทับใจสิ่งไหนที่เราผิดพลาดไปเราพร้อมที่จะแก้ไขแล้วก็คือคนเราบางทีอะนะคะความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้หมดแหละตัวหนูเองไม่เคยบอกว่าเราสมบูรณ์
ครับ
perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ข้อผิดพลาดที่คุณพูดมาเราพร้อมจะปรับปรุงน้อมรับทุกคำติชมแล้วก็แก้ไข ไม่น่าจะเกิดความผิดพลาดนะคะ แต่ถ้าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งทุกอย่างเราอะเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
หมายถึงว่าความผิดพลาดน่าจะเกิดจากเรื่องของการจัดเมนูอาหารไหมครับ
การกัดการกัดการเกิดจากการเข้าใจผิดกันมากกว่าบิวว่านะคะ
อ๋อ